วันหน้าก็สบาย
เมืองไทยประกันชีวิต
นี่คือความมันของแป้ง
ส่งคลิปหรือรูปถ่ายเรื่องมันๆของคู่หูมาที่วันของซึ่งหลังจากวัน30 สิงหาคมนี้
ใช้ครีมกันแดดเหมือนกันปกป้อง UV ได้ไม่เท่ากันหรอกค่ะ มาใช้ L'Oreal UV Perfect SPF 50
กินอะไรอยู่เอ่ย
อย่างต่อเนื่องเพื่อการปกป้อง UV เต็มประสิทธิภาพมั่นใจได้ค่ะ
ฮัลโหลครับโจ๊ก
UV Perfect SPF 50 จาก L'Oreal Paris
<laughs> คุณแม่อ่านวิดีโอไว้คุณเก่งกินข้าวโชว์เร็ว
ถ่าย
เออ กินข้าวโชว์เลยนะ
วิดีโอถ่ายหน้าคือ
อืม
ผมเรียบลื่นหวีง่าย ไปทำ hair spa แบบแพรมามีเลย
กินนะลูกเร็วแม่จะถ่ายหนูกิน
ตรงนี้
หนูกินก่อนเร็วแม่ถ่ายรูปไว้ เอาไว้ให้ป๊าป๊าดูว่าหนูกินข้าวเก่งแล้วนะ
ป๊าป๊า
เปล่าค่ะแค่ใช้
คนนะ
อื
Rejoice
ม
แม่เลือกถูกจริง
อื
ผมสวยทำไมต้องจ่ายแพง
ม อืม เอา ช้อนหล่นแล้วอยากกินเอาช้อนใหม่ ไม่เอาเอาช้อนนั้นดูแทน
บัดดี้ดีนสลิมสเลนดูแลให้ดี มั่นใจจิบกาแฟบัดดี้ดีนสลิมสเลน โอ้ หอมเต็มเสื้อเลย
ใช้คอมฟอร์ตออร่าน้ำเดียวสิ ช่วยขจัดฟองผงซักฟอกได้100%ฟองหายเกลี้ยงเลย
ท้าพิสูจน์
ไหนหันหน้ามาสิ
ซักฟอกได้100%ในน้ำล้างแรกคอมฟอร์ตอัลตร้าน้ำเดียว บิ๊กซีฉลองครบรอบ 18 ปีเซลล์หยุดโลกพบโปรโมชั่นราคาหยุดโลกมากมาย ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 2 ชิ้นถูกลงอีก ซื้อ 2 แถม
เอา
หมดเขต 18 กรกฎาคมนี้ที่บิ๊กซีและบิ๊ก
เดี๋ยวเปิดนะไม่ใส่ผ้ากันเปื้อนไว้ก่อน
ครีมอาบน้ำรักษาสุขภาพผิว ด้วยขอบคุณค่ารักษาธรรมชาติหอมสดชื่นลดการสะสมของแบคทีเรียช่วยให้ผิว
อิ่มแล้วเหรอลูก ไหนดูซิเหลือเท่าไหร่ โอ้ ยังเหลืออยู่เยอะอยู่นะ แม่ช่วยป้อนดีกว่า